โอเคสวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่ององศาเบาะของการเล่น dumbbell shoulder press barbell shoulder press ทุกอย่างนะหรือจะเป็น Smith Machine ก็ได้ หรือแม้แต่จะเป็น Machine ที่เป็น plate load ก็ได้เหมือนกัน ก็โดยทั่วไปปกตินะผมว่ามันเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่บางคนอาจจะนึกไม่ถึงหรือว่าไม่ทราบมาก่อน คือถ้าเกิดเราเข้าไปตามฟิตเนสตามยิม หรือบางทีเราดูภาพแบบภาพนิ่งในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีโมเดลนะครับที่เล่นท่า dumbbell press นะครับ shoulder press เดี๋ยวให้น้องเล่สาธิตให้ดูนะครับ ก็อันนี้เลยครับปกติเลยนะก็คือ dumbbell shoulder press ปกติ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราลงรายละเอียดจริงๆเนี่ยเราดูที่องศาเบาะนะครับ อันนี้จะเป็นเบาะ90 องศา ก็ทำให้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโอเคมันเล่นได้แหละครับ มันไม่ได้ว่าเป็นท่าที่ผิดอะไร แต่ว่ามันไม่ได้สร้างมุมองศาที่สามารถที่จะสร้างประสิทธิภาพให้กับกล้ามเนื้อสูงที่สุด และก็สร้างความปลอดภัยได้สูงที่สุดเท่าไหร่นะโอเคเอาน้องเล่วางก่อนนะครับ เป็นไงเล่รู้สึกตึงๆครับแล้วคือหลายๆคนเนี่ยเล่นไปก็ไม่รู้นะครับ
ตึงหลัง
ก็เล่นแบบนี้ไปเพราะคิดว่าเห็นท่าแล้วมันถูกก็เล่นเล่นไปเล่นไปถึงจุดหนึ่ง แน่นอนครับอาการที่เกิดขึ้นตามมาคือปวดข้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อหัวไหล่ ข้อศอกหรือแม้แต่ปวดลงหลังนะครับ ลองดูนะจะรู้สึกได้เลย หลังนี่คือทั้งหลังบนหลังล่างเลยนะเพราะว่า load มันกดลงกับกระดูกสันหลังเราเลย วิธีแก้นะครับ ง่ายเดียวปรับง่ายมากๆเลยนะครับ คือปรับเบาะเลย เราก็ปรับเบาะจาก 90 องศาตรงเนี่ย ลงไปนิดนึงนะครับ อาจจะเป็น 80 ถึง 70 อ่ะเดี๋ยวเราปรับเบาะกันนะครับเลย โอเค มา เดี๋ยวเล่ลอง dumbbell shoulder press ให้เพื่อนๆดูอีกที นะครับทีนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ามุมที่เกิดขึ้นอ่ะมันจะเปลี่ยนแล้ว สิ่งที่จะเข้ามาช่วยนะครับช่วยพยุงนะครับเป็นกล้ามเนื้อเรียกว่ากล้ามเนื้อเสริมที่มาช่วยการ press ของเพื่อนๆเนี่ยก็จะเป็นอกด้านบนนะครับ ซึ่งแข็งแรงมากๆนะครับอกด้านบน แล้วก็มุมข้อศอกอย่างที่เห็นนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็จะกางออก แต่ตอนนี้มุมข้อศอกของเล่ก็ธรรมชาติมากนะครับจะเป็น มีการนำ tricep เข้ามาใช้นะมันจะเป็นสามเหลี่ยมมุมจะออกมาอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้มีตัวพยุงหลายจุด สามารถที่จะ load weight load น้ำหนักเข้าไปที่กล้ามเนื้อหัวไหล่ได้มากขึ้น นะเพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่ชินมันก็ไปโดนอกบนสิมันก็ไปโดน หลังแขนสิ ผมว่ามันเป็นการเขาเรียก compensate หรือว่าการลงทุนแล้วกันคิดว่าการลงทุนที่คุ้มนะฮะเราแค่ปรับนิดนึง โอเค มันอาจจะโดนหัวไหล่ที่เพื่อนๆคิดว่ามันโดนน้อยลงไปนิดนึง แต่ความปลอดภัยระยะยาว น้ำหนักที่สามารถโหลดได้คือคุ้มกว่ามาก หลังๆ คือผมไม่เล่นอะไรที่เป็นตัวตรง 90 องศาเลย หรือแม้แต่นะครับท่ายืนนะครับท่ายืนเล่น overhead press military press ผมก็จะไม่ยืนตัวตรง ผมก็จะ เอนไปนิดหนึ่งนะครับ เอนไปนิดหนึ่งเพื่อเรานำกล้ามเนื้อส่วนอื่นเข้ามาช่วยใช้ในการฝึกซ้อมของเรา ก็คลิปนี้เราฝากไว้เท่านี้เอง ปรับง่ายนิดเดียว แต่เพื่อผลประสิทธิภาพระยะยาวของเพื่อนๆในการเล่นเพื่อที่จะพัฒนาได้มากขึ้น แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือบาดเจ็บน้อยลงนะครับ